โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ในวันนี้เราจะมาทำการรีวิวปืน QQ9 ที่ได้รับบัฟมาในซีซั่นนี้นะครับผมว่ามันจะโหดสักแค่ไหนก็ ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผมไป
ก็มาอยู่ใน Hard Point นะครับ ก็ QQ9 นะครับ QQ9 เนี่ยเป็นปืนที่ดีในระยะกลางแล้วก็ใกล้นะครับ ระยะไกลเนี่ยระยะไกลเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับผม เวลาใช้ก็ต้องระวังในเรื่องของระยะไกลด้วยนะฮะ ก็ต้องใช้ให้มันดีๆนะครับผม แรงดีดก็เยอะอยู่นะครับแต่พอคุมได้นะครับถ้าเราใส่ตัวกริปนะครับผม คุมได้นะถ้าใส่กริปแต่ถ้าไม่คุมก็ต้องเออแต่ถ้าไม่ใส่ก็ต้องคุมให้มันแบบดีๆนะครับผม โอเคประมาณนี้เลย ชออาร์ซีไปครับ QQ9 เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งนะครับว่า เอ็ม พี ห้า นะครับผม แต่ต้องเปลี่ยนเป็น QQ9 เพราะเนื่องจากลิขสิทธิ์นะครับผม อืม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 ให้ตายเถอะ ตายเถอะพระเจ้าเกือบตายไหมนะ อือหือโดนบอทลุม <laughs> ตายอย่างอนาถโดนบอทลุมนะฮะ ก็ ปืนนี้นะครับผมสำหรับ skin เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะแจกฟรีนะครับผมผมไม่แน่ใจนะว่าแจกฟรี ในเรื่องไหนนะฮะ Battle Pass มีหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมไม่รู้นะฮะ แล้วแม่งยิงหัวผม <laughs> แม่งโคตรเก่งไงเฮีย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมดูนะฮะหลังจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับว่า มันมีแจกฟรีที่ใดบ้างนะครับ ก็เผื่อมีนะ เพื่อเราใช้อันติครับ ยู เอ วี ไป หลังครับ โอเคครับผมส่วนของแต่งเนี่ยนะครับ ก็แต่งตามใจชอบเลยนะครับผม เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นไม่เหมือนกันนะครับผม เพื่อเราวีโทว่ะ เช็ดเข้โคตรเอาครับ โคตรเดือด เดือดจริง โอ้โหชนะแล้วนะครับ
โอเคครับผมของแต่งก็ประมาณนี้นะครับผมก็ นะฮะประมาณนี้เลยนะครับก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปใส่ตามได้นะครับลองดูนะครับผมประมาณนี้ ก็นะครับ QQ9 นะฮะสำหรับสายฟรีนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีนะฮะก็เข้ามาที่ร้านค้า C ได้ นะครับผมราคาก็อยู่ที่ สามพัน นะฮะ สามพัน C นะครับผมก็เป็นเหรียญในเกมนะครับผมก็ skin ก็ค่อนข้างที่จะสวยเท่นะครับผมก็ ไปซื้อกันได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มี QQ9 นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเกมเป็นกำลังใจนะครับผมให้ผมเนี่ยทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับผม alone one ในวันนี้นะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับสำหรับภายในคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย let's go.